การเกี่ยวข้องกับเงินทองของภิกขุ วินัยบัญญัติที่มาในสิกขาบทปาติโมกข์ อันหนึ่งภิกขุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงิน หรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี อันหนึ่งภิกขุใดถึงความแลกเปลี่ยนด้วยรูปิยะมีประการต่างๆเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี อันหนึ่งภิกขุใดถึงการซื้อและการขายมีประการต่างๆเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี อันหนึ่งพระราชาก็ดีราชอำมาตย์ก็ดีพราหมณ์ก็ดีคหบดีก็ดี ส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไปด้วยทูตเฉพาะภิกขุว่า เจ้าจงจ่ายจีวรด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนี้แล้วยังภิกขุชื่อนี้ให้ครองจีวร ถ้าทูตนั้นเข้าไปหาภิกขุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนี้นำมาเฉพาะท่าน ขอท่านจงรับทรัพย์สำหรับจ่ายจีวร ภิกขุนั้นพึงกล่าวต่อทูตนั้นอย่างนี้ว่า พวกเราหาได้รับทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไม่ พวกเรารับแต่จีวรอันเป็นของควรโดยกาล ถ้าทูตนั้นกล่าวต่อภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า ก็ใครๆผู้เป็นไวยาวัจกรของท่านมีหรือ ภิกขุผู้ต้องการจีวรพึงแสดงชนผู้ทำการในอารามหรืออุบาสกให้เป็นไวยาวัจกรด้วยคำว่า คนนั้นแลเป็นไวยาวัจกรของภิกขุทั้งหลาย ถ้าทูตนั้นสั่งไวยาวัจกรนั้นให้เข้าใจแล้วเข้าไปหาภิกขุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า คนที่ท่านแสดงเป็นไวยาวัจกรนั้นข้าพเจ้าสั่งให้เข้าใจแล้ว ท่านจงเข้าไปหา เขาจักให้ท่านครองจีวรตามกาล ภิกขุผู้ต้องการจีวรเข้าไปหาไวยาวัจกรแล้วพึงทวงพึงเตือนสองสามครั้งว่า รูปต้องการจีวร ภิกขุทวงอยู่เตือนอยู่สองสามครั้งยังไวยาวัจกรนั้นให้จัดจีวรสำเร็จได้การให้สำเร็จได้ด้วยอย่างนี้นั่นเป็นการดี ถ้าให้สำเร็จไม่ได้พึงยืนนิ่งต่อหน้าสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเป็นอย่างมาก เธอยืนนิ่งต่อหน้าสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเป็นอย่างมาก ยังไวยาวัจกรนั้นให้จัดจีวรสำเร็จได้การให้สำเร็จได้ด้วยอย่างนี้นั่นเป็นการดี ถ้าให้สำเร็จไม่ได้ถ้าเธอพยายามให้ยิ่งกว่านั้นยังจีวรนั้นให้สำเร็จเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี ถ้าให้สำเร็จไม่ได้พึงไปเองก็ได้ส่งทูตไปก็ได้ ในสำนักที่ส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรมาเพื่อเธอบอกว่า ท่านส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไปเฉพาะภิกขุใด ทรัพย์นั้นหาสำเร็จประโยชน์น้อยหนึ่งแก่ภิกขุนั้นไม่ ท่านจงทวงเอาทรัพย์ของท่านคืน ทรัพย์ของท่านอย่าได้ฉิบหายเสียเลยนี้เป็นสามีจิกรรมในเรื่องนั้น ธรรมะแวดล้อมที่มาในสูตรอื่นๆเมนทกะคหบดีผู้นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า มีอยู่พระพุทธเจ้าข้า หนทางกันดารอัตคัดน้ำอัตคัดอาหาร ภิกขุไม่มีเสบียงจะเดินทางไปทำไม่ได้ง่าย ขอประทานพระวโรกาส ขอพระองค์โปรดทรงอนุญาตเสบียงเดินทางแก่ภิกขุทั้งหลายด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงทำธรรมิกถาในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วรับสั่งแก่ภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลายเราอนุญาตโครสห้าคือนมสดนมส้มปะเรียงเนยข้นเนยใส ภิกขุทั้งหลายหนทางกันดารอัตคัดน้ำอัตคัดอาหาร ภิกขุไม่มีเสบียงจะเดินทางไปทำไม่ได้ง่าย เราจึงอนุญาตให้แสวงหาเสบียงได้ คือ ภิกขุต้องการข้าวสารพึงแสวงหาข้าวสาร ต้องการถั่วเขียวพึงแสวงหาถั่วเขียว ต้องการถั่วราชมาศพึงแสวงหาถั่วราชมาศ ต้องการเกลือพึงแสวงหาเกลือ ต้องการน้ำอ้อยพึงแสวงหาน้ำอ้อย ต้องการน้ำมันพึงแสวงหาน้ำมัน ต้องการเนยใสพึงแสวงหาเนยใส ภิกขุทั้งหลายชาวบ้านที่มีศรัทธาเลื่อมใส เขามอบเงินทองไว้ในมือกัปปิยการกสั่งว่า สิ่งใดควรแก่พระผู้เป็นเจ้า ขอท่านจงถวายสิ่งนั้นด้วยกัปปิยภัณฑ์นี้ ภิกขุทั้งหลายเราอนุญาตให้ยินดีของอันเป็นกัปปิยะจากกัปปิยะภัณฑ์นั้นได้ แต่เรามิได้กล่าวว่าพึงยินดีพึงแสวงหาทองและเงินโดยปริยายไรๆเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อราชบริษัทนั่งประชุมกันในพระราชวัง สนทนากันว่า ทองและเงินย่อมสมควรแก่สมณะศากยบุตร สมณะศากยบุตรย่อมยินดีทองและเงิน เมื่อราชบริษัทกล่าวอย่างนี้ ข้าพระองค์ได้กล่าวกับบริษัทนั้นว่า ท่านผู้เจริญอย่าได้กล่าวอย่างนี้ ทองและเงินย่อมไม่ควรแก่สมณะศากยบุตร สมณะศากยบุตรย่อมไม่ยินดีทองและเงิน ย่อมไม่รับทองและเงิน สมณะศากยบุตรห้ามแก้วมณีและทอง ปราศจากทองและเงิน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่อาจให้บริษัทนั้นยินยอมได้ เมื่อข้าพระองค์พยากรณ์อย่างนี้ เป็นอันกล่าวตามคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วไม่กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยคำไม่จริง เป็นการพยากรณ์ธรรมสมควรแก่ธรรม และสหธรรมิกบางคนที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยกลายเป็นผู้ที่ถูกตำหนิไปด้วยหรือพระเจ้าข้า ดีละคามณิ เมื่อท่านพยากรณ์อย่างนี้เป็นอันกล่าวตามคำที่เรากล่าวแล้ว ไม่กล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง เป็นการพยากรณ์ธรรมสมควรแก่ธรรม และสหธรรมิกบางคนที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยกลายเป็นผู้ถูกตำหนิไปด้วย เพราะว่าทองและเงินไม่ควรแก่สมณะศากยบุตร สมณะศากยบุตรย่อมไม่ยินดีทองและเงิน สมณะศากยบุตรห้ามแก้วมณีและทองปราศจากทองและเงิน คามณิ ทองและเงินควรแก่ผู้ใด เบญจกามคุณก็ควรแก่ผู้นั้น เบญจกามคุณควรแก่ผู้ใด ทองและเงินก็ควรแก่ผู้นั้น คามณิ ท่านพึงทรงความที่ควรแก่เบญจกามคุณนั้นโดยส่วนเดียวว่า ไม่ใช่ธรรมของสมณะไม่ใช่ธรรมของศากยบุตร อันหนึ่งเรากล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ต้องการหญ้าพึงแสวงหาหญ้า ผู้ต้องการไม้พึงแสวงหาไม้ ผู้ต้องการเกวียนพึงแสวงหาเกวียน ผู้ต้องการบุรุษพึงแสวงหาบุรุษ เรามิได้กล่าวว่า สมณะศากยบุตรพึงยินดีพึงแสวงหาทองและเงินโดยปริยายไรๆเลย